ก็ตามทางก็จะมี ของหวาน น้ำหวาน ตลอดทางนะ แต่เมื่อกี้เสียงฟ้าร้องแบบนี้ ถ้าตกไม่เย็นสบายเลยเนี่ย ฝนตกไม่เย็นสบายเลย แต่เมื่อยมาตอนนี้ ไปต่อ นี้น่าจะประมาณ 1,200 ขั้น เดินขึ้นมาตั้งแต่ช่วงตี 3จะตี 4แล้ว ไม่ถึงครึ่งเลย ไม่ธรรมดานะ บอกก่อนว่า ถึงแม้จะเป็นกลางคืน มันก็เหนื่อยนะ เพราะชันมากเห็นภาพไหม ฟังเสียงผมสิ โอ้โห คือคนไม่เตรียมร่างกายเป็นอย่างนี้แหละมาดูที่มันจะถึงกี่โมง พี่เมื่อกี้ก็บอกประมาณ2 ชั่วโมงถึง ลองดูแล้วกัน